แรงแบบนี้แรงแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยว่าได้กินไหม
<laughs> ตายแล้ว พอ พอฉันดัง
ดูเอาดูเอาเลยนี่
อ๋อ
นี่ถ้าปีนี้ทำถ้าเดือนนี้ไม่ฝนไม่ตก ไม่ได้อะไรเลย
ฝนไม่ตกไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้อะไรเลยดูขนาดนี้มันก็ตายไปหมดแล้วนี่ไม่รู้ทำไง
ตาทำนากี่ไร่ครับนี่
ไอ้ไอ้นี่นะเขา
อ๋อ
ของเราจริงๆสิบสี่ไร่
ของของตาสิบสี่ไร่
ของตาสิบ
มันไม่ได้เหมือนกันหรอก
เออมันก็เหมือนกันอย่างนี้แหละแต่มันอยู่ไกลอยู่ข้างบุรีรัมย์นู่น
อ๋อมา อ๋ออยู่ทางบุรีรัมย์อันนี้มาตัดหญ้านาใครนี่
เออ เออตัดยานาไอ้หลาน
นาหลาน
ของหลานใช่ไหม
เออ
อันนี้นาหลานกี่กี่ไร่นี่
โอ้ยนี่หลายไร่อยู่นี่เกือบ
นี่โซนนี้ข้างหลังนี่ด้วยนะของเขา
สามสิบเลยเกือบถึงสามสิบมั้งนู่นไปถึงนู่นนู่น
เออตอน อ๋อ จะได้เกี่ยวไหมดูดูแล้วมันจะได้เกี่ยวไหมในปีนี้
ไม่รู้แหละนี่อันนี้เขาเบาเขานี่จะจะได้ไหมถ้าฝนไม่ตกก็มันก็ตายไปหมดเลยนี่รอบนี้
มันเริ่มตายหมดแล้ว
เออมันเริ่มตายแล้วมันนี่ดูอ่ะอย่างเงี้ย ทางยงทางหญ้าก็ไปหมดแล้ว
อืม อ๋อ
ทำยังไง
ทำยังไงเนาะก็ฝนมันไม่ตกเนาะจะทำยังไง
เออเราฝนไม่ตกทำไง ข้าวพันธุ์ปีหน้านี่จะเอาที่ไหนแพงจะตายไป
อ๋อ ครับ
เออกิโลละเท่าไรกิโลละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทมั้ง
อืม
เออทำไงได้กินซื้อข้าวสารเขากินแล้ว
ตอนนี้ได้ซื้อข้าวสารเขากินได้ไหม
กินแล้วซื้อกินได้ก็ได้อุ้มเดียวนะอุ้มนู่นก็ประมาณตันกว่ากว่าสองตันนะไอ้อุ้มไอ้รถใหญ่นะ
ปีที่แล้วอ่ะ
เออพี่จะแล้ว
ขายขายให้รถจ้ารถเกี่ยวหมดเลย
ใครรถเกี่ยวหมดเลยอ่ะไม่พอเขาอีกด้วยซ้ำ
ไม่พอค่ารถเกี่ยว
เออไม่พอเขารถเกี่ยวเขาอีก
ต้องซื้อข้าวกินใช่ไหมทุกวันนี้
เออซื้อข้าวกิน โอ
อืม้
ยทำแบบไหนเอานี่
เนาะลำบากเนาะ
<laughs> ลำบากจน เออ
นี่ตาตัดหญ้าไปให้วัวใช่กว่า
ให้วัว
อ๋ออันนี้ที่นาหลานไง
วัว หน้าหลานอืม
อ๋อนี่ครับนี่ก็ก็นี่ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับวันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากแฟนช่องแฟนเพจให้รับชมนะครับก็
อืม อืม
โอ
ดูเอ้าดูเอาไม่มีอะไรหรอก
ยมันแรงนะครับมองไปสุด สุดลูกหูลูกตานี่มันมีแต่หญ้าเลยนะครับแรงมากเลยนะครับอันนี้เป็นถนนที่จะตัด
อืม
เข้าไปจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ริมสวนนี่ตาริมถนนนี่ดู
อืม
ให้วัวกิน โอ้ย
อันนี้ทำนาคุณน้าทำนาอยู่ที่ไหนนี่
ครูเขาเป็นครู ทำกับพ่อนี่แหละ เอาเขาเขานี่ก็นี่ใครเขามาช่วยยังยังไม่รู้นี่วันนั้นเราบอกบอกลูกถูกถูกถูกหมดเลย
งวดงวดที่แล้วได้ยังมายังไงเลข
ได้ว่าไอ้ ฝันว่า ลูกหมาตัวหนึ่ง ตัวหมาลูกหมาตัวหนึ่ง ทีนี้มันคลอดคลอดตัวหนึ่งทีนี้มันมันหายหายแล้วแม่มันมามาเอา
มาตะกุย
ตะคุยตะคุย
อืม
คุยอย่างนี้เนาะลูก เฮ้ยลูกไอ้มันอยู่แล้ว
ผมเมาแล้ววันนี้
ครับครับมาแล้ว
ไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้บอกบอกยายที่นี่เนี่ยยายที่ขายของอยู่ตรงเนี้ยตรงมุมนู่น
นั่นคือแม่พี่
แม่
อยู่มุม
อืม
ไอ้
ขวามืออะแต่ติดโรงเรียนอ่ะนั่นคือคุณแม่
ไอ้ตรงติดกับโรงเรียนนะ
อืม
นู่นแกให้แกอยู่ตรงนั้น
เออตัวเองมาก็จอดไว้ไม่ใช่เหรอ แวะบ้าง
ทีนี้ก็ เลย ไม่บอกเขา พอเขา
แล้วทำไมทำไมไปได้ได้เลขได้เลขตัวไหนงวดที่แล้ว
เก้าแปด
เก้าแปด
เออนี่นี่เขามาเอาไอ้นี้
เขาเรียกอะไรนะเขาทำกระโจ
โอ้เขาเรียกไอ้แซนตาประภูมินะ
ม
ทีนี้ตาคนย่ามาเนาะเขาก็โบกโบกโบกมือโบกมือโบกมือทีนี้เขาไปจุดไอ้
บอกให้ดู
ไอ้นั่นน่ะ
เขาเขาเรียกอะไรนะเส้นเส้นปู่ย่า
ทูบ
ทูบนู่น
ตายายนะ
อ๋อทูบเสียงไทย
เออโอ้ยมา กงเปี้ยเลยแต่พวกเขาไม่รู้เขาซื้อเขาไม่ไม่รู้เขา
อ๋อ
เขาได้คนละ
เจ้าของนาเขา
สิบบาทห้าสิบบาทไอ้ตีตีได้ไอ้ตีตีเด้อมันเป็นอย่างนี้หลานสาวเขาดูได้เจ็ดเก้าเก้าเก้า
ฮะ
นี่เรื่องจริงนะเจ็ดเก้าเก้าเก้ามาลงเฟซอยู่ทีนี้คนที่เขามาซื้อก่อนเขาเอา
อ๋อ
เก้าเก้าแล้วก็เก้าเจ็ด คนที่ก็ได้อยู่นู่น
อ๋อ
แต่ติเตียมันมาดูตรงนี้หลานสาวอ่ะ
แต่ตาไม่เคยซื้อเลข
หลานสาวเราอ่ะซื้อได้เป็นเจ็ดเก้าเก้า
ไหนเขาไปเอาตรงไหนเขาไปเอาตรงไหน
นี่ไงใต้ต้นนี่
นี่ตอนนี้เขาทำไอ้นี่อยู่
ต้นอะไร
ต้นตาล
นะทำต้นตาลน่ะ
อ๋อ
เขามามาแทนตับแทนตับประมุมฮะ
งี้ผมต้องไปจุดด้วยมั้งนี่ ผมไปจุดเองได้ไหมนี่เผื่อผมได้นี่
ได้นี่ไปที่ที่ที่เขาตั้งไอ้นี่เขาตั้งไอ้นี่อยู่อย่างนั้นนี่
ไม่รู้แต่ตรงนี้มันเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ ตายโหงอ่ะ
อ๋อที่ไตหง
เออเยอะแยะเลยที่ตรงนี้ตรงนี้นะพูดถึงว่าเออที่เขาชนตายเป็นพี่พี่พี่เนียงนะไหมเนาะเออเนาะ
แถวนี้ ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เออเขาก็เลยเขาเรียกเส้นต้น
ตรงนั้นตรงสะพานมันก็ตายสองคน
อ่าพระอ่าพระอาทิตย์ กลางหัวเราอ่ะคิดออกไหม
อ๋อ
เออนั่นแหละเขาทำเส้นเขาเรียกว่าปจีรภาษาเขมรอย่างนี้เจ้าเอ้ย
อืม เขา
เส้นคนที่ตายโหงอ่ะเขาเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะ
อ๋อ บุไอเรียกวิญญาณเรียกอะไรนี่แล้ววะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกปจีร
เออ
อ๋อคุณตาก็เลยเห็นเก้าแปดเขาจุดได้เก้า
ภาษาเขมรยัง
เออเออ
แปด
เห็นเห็นเห็นทั้งทั้งคนทั้งเกือบ
อืม
เจ็ดแปดคนอ่ะ
อ่า ตาก็ได้หมดเลย
แต่แต่ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
อืม แต่งวดนี้งวดงวดนี้ตาว่าเลขมันจะออกตัวไหนพอพอ
มันยังไม่รู้แต่แต่แต่ไอ้
ไม่รู้
มันมันคิดคิดว่าตัวไหนจะมา
ที่ไอ้ไอ้ไอ้
ฮะงวด
ตัวตัวตัวต้นนี่นะ
งวดนี้
เก้าต้องมีอีกเด้อ
ฮะ
เก้าต้องมีอีก
เก้าตรงนี้อยู่
แต่ไม่รู้มีอะไร
ไม่รู้ว่าก้าวอะไร
เก้าอะไรก็ไม่รู้ยังมัน
เก้าอยู่
เก้าอยู่เก้าอยู่เด้อ
แต่แกไม่ใช่คนเล่นหวยนะ
แกอ๋อไม่ไม่ใช่คนเล่น
โอ้บอกนี่นี่บอกแต่ก่อน
<laughs>
แต่ก่อนนี่เขาในโรงเรียนเขานี่ ถูกทุกคนเลย
อ๋อ
สองงวดสามงวดถูก
อ๋อแต่ว่าตาไม่เล่นหวย
ไม่พ่อไม่เล่นหวย
ไม่เล่น ตาไม่เคยเล่นเลย
บุหรี่ก็เขาแกสูบบุหรี่เหล้าแกไม่กิน
อืมแต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าเก้าอยู่
ถามแถวนี้ก็ได้
เก้าอยู่เลย
คุณตาอายุเท่าไหร่
ตานี่เจ็ดเจ็ด
พ่อเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
หกหกสิบเก้า
ฮะ
พ่อ พ่อหกสิบเอ้ยพ่อพ่อ
หกสิบเก้าแล้ว
พ่อหกสิบเก้าปี
เอาไม่ใช่มันจะออกหกเก้าบ่
เก้าหกบอก มันเด้ง
ก็ยังไม่รู้เลยยัง
คุณตาชื่ออะไรตาตาชื่อชื่อชื่ออะไรคุณตาชื่ออะไร
ตาบวย
ชื่อตะวย
ฮะ
ตาบวย
วยวยวย
ตาบวย
ตาวย
อืม
อ๋อคุณตาวยบอกมั่นใจเก้าอยู่แน่นอนงวดนี้
เอออยู่
มั่นใจว่าเก้าอยู่เนาะ
อยู่เขาต้องอยู่แน่นอนเลยแหละ
เก้าอยู่แน่นอน
อืม
พี่แหละคุณพี่ว่าตัวไหนอยู่
พี่มวย
พี่ว่าตัวไหนอยู่งวดนี้
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่แน่ใจเพราะพี่มีแต่ตามตาแต่พี่ก็ได้เพราะตาละสิบยี่สิบบาทแค่นั้นแหละ
แต่
พี่เป็นคนที่ไม่เล่นเยอะ
อ๋อ
โอ้แต่ก่อนดังดังในในในโรงเรียนดังจน
แต่ก่อน
เขาว่าจะถูกงวดนี้จะพาตาไปเลี้ยงที่สุรินทร์
อ่า
<laughs> คือต่อยหมดตั้งสามสี่พัน
พูดผิดผิด
พอด้วย
ผิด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 ตัวเดียว
พี่ตัวเดียว
ผิดตัวเดียว
อ๋อ
คือเราซื้อไม่เขาเรียกอะไนะคนเราถ้าซื้อหวยจะต้องซื้อกลับใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราซื้อตรงๆไง
ซื้อตรงๆไม่ยอมกลับ
เออมันก็เลยไม่เคยกลับ
ไม่เคยกลับเลย
งวดที่แล้วถูกไหม
อะ
งวดที่แล้วถูกไหม
ได้สิบบาท
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้บอก
ได้สิบบาท
ได้สิบบาท
ก็ว่าทำไมพ่อไม่บอกหนู
พี่ไม่เคยซื้อเยอะซื้ออะไรแค่นี้แหละ
ไม่ได้บอก
อ๋อคุณตามั่นใจว่าเก้ามาเอาผมก็เก้ามาเอาเก้าเก้าก็น่าจะอยู่นะเก้ามันเยอะเนาะ
พี่เอ็นก็เก่งเลขเยอะนะเนาะพวกเขาเก่งอะ
อืม เลขนี้มันอยู่แถวนั้นนี่แถวนั้นแหละแต่มันไปประกอบกับอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อแต่ว่ามั่นใจว่าเก้าอยู่แน่นอน
เก้าอยู่แน่นอนเลย
เก้าอยู่แน่นอน
เก้ามีแน่นอนเลยมีมีแน่นอนเลย
ครับ
แต่มันไม่รู้จะจะออกไปประกอบกับอะไรก็ไม่รู้เลย
อืมครับขอบคุณคุณตามากครับ
ครับ
บอกว่าจะโชคดีกับคุณตาได้งวดนี้
<laughs>
จะเน้นเก้า
ไม่รู้แต่ว่าแกถ้าพ่อแกจะนานๆที่แกฝันแกจะแม่นอยู่
แม่นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้แกก็บอกมั่นใจว่าเก้าอยู่ก็จะอยู่มั้ง
แต่ก็ เออแต่แกแต่แกไม่ซื้อแกเป็นคนที่ไม่ซื้อถามได้เลยแถวนี้ไม่มีใครซื้อหรอก
อืม
พวกการพนันนี่ตาไม่เล่นไม่เคยเล่นเลยเขาได้ขนาดนั้นตอนยาย
แก ไม่เคยซื้อ เออ
บอกยายถูก
ได้ได้เออถูกลอตเตอรี่ไอ้เลขสองตัวนะ
โอ้ ถูกจนหนูจนจนยกบ้านได้อะ
แม่แกได้ ได้รักษาเออรักษาเนื้อรักษาตัวแก
อืม
ยกบ้านได้ได้
ไม่แต่ก่อนนะหลังๆ
ครับ
เอาเอา
นี้แกก็ซื้อสิบยี่สิบแกไม่เล่นเยอะ
เอามาให้ยาเอามาให้ตาดูนี่ตาดูอ่ะนี่ตาดูว่าถูกคนนี้ ไปเอ่ยตาหมื่นสองหมื่นถูกคนนั้นหมื่นสองหมื่นถ้าเขาไม่โกงด้วยนะ
อืม
แกเนี่ยได้เยอะเฮ้ยไม่รู้หรอก <laughs>
แกไม่ซื้อพ่อพี่ไม่ซื้อ
อ่ะขอบคุณคุณตามากคุณตามั่นใจว่าเก้ามาครับขอบคุณมากครับ เอาคุณตาบอกว่างวดนี้เก้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับเผื่อเราจะโชคดีกับคุณตาก็ได้นะครับ
มาแต่มันไม่รู้จะประกอบกับอะไรแค่นั้น
ไม่ไปเที่ยวหรอครับ นี่นะครับก็ชีวิตชาวนานะครับชีวิตชาวนา นะครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่นะครับก็ ประมาณสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งก็ ถ้าไม่ตกมาน่าจะไปหมดนะครับพรุ่งนี้นะครับ